สนับสนุนโดย วาโก้ ทรอมโบน วาโก้บลาวส์ บูติกสำหรับสาวพราวเสน่ห์
หากคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ท้อใจกับโรคอัมพาตอัมพฤกษ์นะฮะแล้วก็อยากจะหาวิธีรักษาที่ปลอดภัย แล้วก็มีโอกาสที่จะหายได้วันนี้เนี่ยการย่ำขางก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้คุณเนี่ยอาจจะมีความหวังครั้งใหม่ขึ้นมาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาเลยนะครับ ขอต้อนรับนะครับคุณหมออ้นนะครับรวมถึงแขกพิเศษของเราที่จะมาเข้าร่วมรับการบริการในวันนี้นะครับก็คือพันโทรังสรรค์ไตรสังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีทั้งคุณหมออ้นนะฮะแล้วก็คุณ
นี่ พันโทรังสรรค์ด้วย
พันโทรังสรรค์พัน
ค่ะ
มีชื่อเล่นว่าอะไรเอ่ยครับ
ชื่อชื่อปังครับ
ชื่อปังขออนุญาตเรียก
ครับ
พี่ปังหรือคุณปังก็ได้แล้วกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ต้อง อ่า อัมพฤกษ์ต้องถามคุณหมอก่อนเลยหลายคนจะสับสนคำว่าอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย
ครับ
มันมันต่างกันยังไงหลายคนจะยังไม่แน่ใจกันอยู่
คือถ้าอัมพาตนี่คือรักษาไม่หายเลยครับ
ค่ะ
เป็นตลอดชีวิต
ครับ
อัมพฤกษ์ก็ มีอาการน้อยเปอร์เซ็นต์หายก็เกิน
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เราเรียกอัมพฤกษ์
แสดงว่าที่ผมบอกว่ารักษาอัมพฤกษ์อัมพาตหายอันนี้คุณหมอต้องแก้นะว่าคุณหมอรักษาอัมพฤกษ์เนี่ยหายไปเยอะแล้วแต่อัมพาตเนี่ยต้องเก็บไว้เป็นคำพ้องเสียงเฉยๆนะแต่ในทางเป็นจริงเนี่ยไม่ใช่นะ
ครับ เขา ครับ ในสมัยนี้เขาก็เรียกอัมพฤกษ์กันหมด
เออ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้คนไข้
ตกใจ
รู้สึกว่ายัง
ตกใจ
ก็แสดงว่า
มีกำลังใจอยู่ค่ะ
มีโอกาสที่จะหายได้ทุกคนแหละหรืออย่างน้อยก็ต้องดีขึ้น
ถ้าโอกาสนี่แล้วแต่อาการหนึ่งและลักษณะอาการว่าเป็นมากเป็นน้อยสองก็คือระยะเวลา
ครับ
ถ้าเกินสิบปีนี่ก็
อืม
จะ
จะ
อืม
เปอร์เซ็นต์ไม่มีเลยน้อยมาก
ว่ายิ่งนานยิ่งรักษายาก
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการควรจะมารักษากันเสียแต่เนิ่นๆใช้คำแบบนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วในส่วนของคนไข้ที่เคยมาพบคุณหมอครับ เอ่อต้องถามเลยว่า
มีหลายหลาย
เออหลักยังไงบ้างเพราะจริงๆแพทย์ก็ก็มีแผนปัจจุบันแผนอย่างคุณหมอเนี่ยถือเป็นแพทย์แผนไทยอย่างเงี้ย
ครับเพราะว่า บางครั้งการรักษาแผนปัจจุบันเนี่ย มันไม่สามารถ ตอบสนองได้เท่าที่ควร อาจจะได้ระดับหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็ส่งไปกายภาพนะครับ
อืม
ค่ะ
กายภาพก็ให้เวลาน้อยแต่
อืม
แผนไทยนี่เรารักษาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
อื
ค่ะ นะคะแล้ว
ม
ใช้เวลากับคนไข้มาก
อย่าง ค่ะ คือเราต้องใช้เวลากับคนไข้มากกว่า แล้วก็ทำให้
เราเรามีเราต้องเรา
มีเวลามากกว่า
เราให้เวลามากกว่า
ครับ
อืม
กว่าแผนปัจจุบัน
ค่ะ
อืมเราต้อง
นะครับค่าใช้จ่ายน้อยกว่ามาก
ขออนุญาตไปทางพี่ปังบ้าง
อืม
ครับ
ครับ
อย่างอย่างพี่ปังเนี่ยครับมีเป็นทหารแล้ว
ผู้พัน เป็นทหาร
ต้องถามว่ามีมีอาการ อัมพฤกษ์นะฮะมามานานยังไงบ้างแล้วอะครับ
ครับใช่ ก็เป็นมาประมาณ สี่ ปีแล้วครับ
สี่ปี
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขออนุญาตถามว่าสาเหตุมาจากอะไรอะคะ
สาเหตุก็ไขมันครับ
อืมไขมันอุดตัน
ไขมัน ใน ครับในสมอง
ในเส้นเลือดในสมอง
ครับ
อ๋อแล้วมัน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 เยอะมันก็เลยสะส่งผลต่อระบบ
นะคะ ค่ะ
ครับใช่ครับ
ร่างกาย แบบนี้แล้วได้มีการไปหาคุณหมอที่อื่นๆมาบ้างไหมครับในในช่วงสี่ปีที่ผ่านมา
นะคะ
ก็มีครับ
ครับไปหาเป็นหมอแผนปัจจุบัน
อืม
ครับ
ค่ะวิธีการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันนะคะเขาเขารักษายังไงบ้างคะ
ก็มี ก็ เขาก็ทำกายภาพครับ
ค่ะ
อืม
กายภาพแล้วก็ทำ อามิโอ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อะมิโอนี่มันคืออะไรอะคะ
อะมิโอคืออะไรครับ
อะไรครับ
อะมิโอคือคืออะไรเผื่อเผื่อหลายๆคนไม่เข้าใจว่าว่าอะมิโอคืออะไร
อ๋อ ก็คือ เครื่องกระตุ้นครับ
อ๋อเป็นกระตุ้น
อ๋อมันใช้เครื่อง
เครื่องกระตุ้น
อืม
ไฟฟ้า อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็รักษาแบบนั้นอยู่อยู่กี่ปีครับนานไหม
ครับ ก็ตั้งแต่เป็นเลยครับ
ซึ่ง
ค่ะ
ไม่หายหรือว่าดีขึ้นบ้าง
ก็ดีขึ้นครับ
แต่ไม่
อืม
ดีขึ้นเรื่อย ๆ แต่ว่ามันจะ
ดีขึ้นช้า
ดีช้าครับ
แล้วค่าใช้จ่ายล่ะเป็นยังไงบ้าง
อืม
อ๋อ ก็ อันนี้ก็ไม่ได้เสียตังค์อะไรครับ
อ๋อเพราะว่ามีมีสวัสดิการเหมือนดูแล
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
ทหารกันอยู่แต่อย่างไรก็ตามถ้าคนทั่วไปแพงแน่ใช่ไหม
ครับใช่ครับ ครับ <chuckles>
ค่ะคุณหมออ้นคะอย่างโรคอัมพฤกษ์เนี่ยค่ะมันมีสาเหตุจากอะไรได้บ้างอะคะสำหรับหลายๆคนจะได้แบบระวังตัว
<laughs>
สาเหตุหลักๆก็คือเส้นเลือดสมองตีบ
ค่ะ
อันที่สองก็คือเส้นเลือดสมองมันแตก
ค่ะ
นะครับ อันมีมาจากโรคเบาหวาน
อืม
เบาหวานมันสูงโรคไขมันอุดตัน
ค่ะ ค่ะ
ความดันโลหิตสูง พอสูงมากมันก็แตก
เพราะฉะนั้นเราต้องระวังเรื่องอาหารการกิน
การพักผ่อน
อารมณ์การพักผ่อนคือทุกอย่างเลยต้องระวัง
อืม
ครับผม
นะคะเพราะว่าจริงๆมัน
ทุกคนมีมี
มีสิทธิ์เป็นได้เลยนะค่ะ
ครับโดยเฉพาะพันธุกรรม
ค่ะ
ถ้ามีคุณปู่คุณย่าเป็นหรืออะไรเนี่ยเราต้องระวังไว้
นะคะ
ครับ ก็
ว่าเราก็มีโอกาสได้ คือสมองของเรานี่มันเสื่อมทุกวัน
ครับ
แต่ถ้าเราไปกินโดยไม่ระวังพวกกินไข่แดงมากๆ
คือ
กินของมันมากๆมันก็จะไปอุดตันได้ง่าย
ครับ คือ ต้องบอกร่างกายคนเราเนี่ยมันมันเสื่อมไปตามเวลาอ่ะอันนี้ต้องยอมรับคือเจริญเติบโตร่วงโรยแก่ไปแต่การใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยมันยิ่งทำลายให้ทุกอย่างมันเสื่อมเร็วขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้น
เราเราต้องดูแลสุขภาพ
อ่าเราก็ต้องกลับมาดูแลเพื่อที่ให้มันให้มันอยู่ถึงแม้ว่ามันจะเสื่อมทรุดโทรมไปบ้างตามวัยตามสังขารแต่ว่ามันก็จะเรียกว่าโรคภัยมันก็จะถามหาน้อยหน่อย
นะคะ ค่ะ
ใช่ครับ
ลักษณะแบบนี้
อย่างโรคอัมพฤกษ์นี่วิธีการรักษาของคุณหมออ้นค่ะจะใช้วิธีอะไรบ้างคะ
วันนี้ก็ย่ำขางเลยครับแล้ว
ย่ำขา
ย่ำขาง
แล้วเดี๋ยวค่อยตอกเส้น
อ่าพี่ปังเคยย่ำขางมาก่อนหรือเปล่า
อ๋อ ไม่เคย
ยังไม่เคยแต่
อันนี้เป็นครั้ง
ครับ
แต่เคยตอกเส้นกับคุณหมอ
แรก
ครับ
วันนี้ครั้งแรกนะที่จะย่ำขางเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสาธิตเริ่มต้นกันเลยดีกว่า
ครับ
ค่ะนะคะ
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเอ่อคุยไปถามไปได้นะ
อ่า
ได้ครับ
ครับ
เชิญเชิญนอนนะ
<laughs> ขออนุญาต
นอน
ครับ
นะครับ
หงายหรือนอน
เดี๋ยว
นอน
คว่ำคะ
ผมจะหลบวิถี
หงายก่อน
นอนหงายก่อนเลยนะคะ
กระสุนคุณหมอนะฮะหลายๆคนมีคำถามว่า เจ้าเตาที่เราบอกจริงๆ ถ้าเป็นที่ที่ที่พื้นที่อำนวยคุณหมอจะปกติจะเป็นเตาเตาไฟใช่
สบายไหมคะคุณหมอ
ได้ครับ
ได้แล้วนะคะ
ไหมคุณหมอ
ครับเตาถ่าน
แล้วเตาถ่านแล้วใช้ถ่าน
แล้วไฟลุก
มาอางเออแต่ว่าในสตูดิโอของเราเนี่ยไม่ไม่เอื้อนะ จะมีควันมีคนสัญญาณเขาเรียกว่าไฟไหม้น้ำฉีดอะไรกันเดี๋ยวจะเปียกกันทั่วสตูดิโอนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
เราจึงใช้เตาแบบนี้เฉพาะกิจแทนนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้อนจริงหรือเปล่าตอนนี้ถ้าใครสังเกตเห็นจะมีตัวแกนขดลวดข้างในที่เป็นสีส้มๆอยู่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าร้อนไหมนะ
ค่ะ ค่ะอย่างพี่ปังนี่คือเป็นทางด้านซีกขว
นี่นะฮะ ร้อน
ครับ
าใช่
แน่นอนนะครับคุณ
ใช่ครับ
ไหมคะ
ผู้ชม
อืม
นี่ไม่ใช่เขาเรียกว่า <laughs> เวทมนต์มายาเป็นธรรมชาติของเป็นธรรมชาติของปฏิกิริยาอยู่แล้วน้ำเมื่อโดนเตาที่ร้อนอยู่โดนเหล็กที่มีความร้อนอยู่นะครับ
ครับ อันอันนี้ย่ำเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว
ค่ะ
ตอกเส้นเลย
<laughs> คุณหมอบอกเตาร้อนเหลือเกินวันนี้คุณวราเปิดเบอร์แรงสุดเลย
แม่ อาจยังไม่ย่ำนะครับเดี๋ยวต้องย่ำนะครับแม่
นะครับ อ่าอ่าเดี๋ยวผมหลบคุณหมอนะ
อ๋อครับครับผม
เดี๋ยวผมเติมน้ำไว้ให้หน่อยเดี๋ยวเตาเราจะไหม้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยว
ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงนะฮะราดอีกที
อ่าหลายๆคนที่แบบยังไม่เคยเห็นวิธีการ
โอเค พอแล้วครับ
อีกที
ย่ำขาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ร้อน
อ๋อโอเคอ๋อเดี๋ยวมันไม่ร้อน
ค่ะ คุณหมอคะย้ำกันอีกครั้งว่าเอ่อตรงนั้นเป็นสมุนไพรอะไรในการ
เดี๋ยวมันไม่ร้อน
อืม
เป็น
ที่มาย่ำบ้างคะ
เป็นไพลนะครับ
เหลืองเหลืองเนี่ย
ค่ะ
ทำมาจากไพลสดเลยนะครับ
เป็นไพลสด
ค่ะ แล้วมันจะดีต่อผู้ป่วยยังไงบ้างคะ
มันจะไปคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อ
ค่ะ
อืมคุณหมอปลูกเองเลยหรือเปล่า
ซื้อปลูกเองด้วยแต่ว่ามันโตไม่ทัน
<laughs> โตไม่ทันก็
ค่ะ
ก็ต้องไปซื้อมา
จริงๆก็
ก็คือเป็นสมุนไพรธรรมชาติทั้งหมด
หาซื้อได้
ครับ
เลยนะคะ
ครับ
ถอยมานิดหนึ่งได้ไหม
เป็นไพล
อ่าหมายถึง
ท่านท่าน
อ่าไปอีก
ให้ให้พี่ปังถอยไปหน่อย
เออ
ค่ะ
ครับ
ใกล้ๆคุณหมอนิดหนึ่งนะครับ
นี่เป็นพันโทเลยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดา
อืมอย่างพี่ปังคือเป็นทางด้านซีกขวาวิธีการรักษาเราต้องย่ำทั้งสองข้างไหมคะคุณหมอ
ครับ
หรือว่าย่ำแค่เฉพาะ
ข้างที่เป็น
ซีกที่เป็น
เน้นข้างที่เป็นนะครับ
เน้นที่ข้างที่เป็นแต่ว่าก็จะย่ำทั้งสองข้าง
อืม อ่าพี่ปังร้อนตรงไหนเจ็บตรงไหนบอกเลยนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเราเป็นห่วงคุณหมอนิดหน่อยแต่
เออ
แหมร้อนแน่นอน
ว่าคุณหมอ คุณหมอต้องต้องมีสมาธิในการที่จะย่ำนะคะ
เอาร้อน ใช่ซึ่ง
ครับ
เราก็จะจะไม่ไม่ถามคุณหมอเยอะ
ไม่ค่อยถามเยอะเราจะพูดกันเองแต่ว่าจากใครหลายๆคนที่เคยดูย่ำขางในรายการของเราเนี่ยก็น่าจะพอจำกันได้ว่า
ค่ะ
เวลาคุณหมอรักษาเนี่ยจะต้องมีการท่องคาถา
ค่ะ
ที่ก็เป็นคาถาคือวิชาเนี่ยคุณหมอได้มาจากพระนะคุณผู้ชมเป็นหลวงพ่อหรือผมอาจจะต้องเรียกหลวงตานะที่เรียกได้ว่าช่วยเมตตาต่อชาวบงชาวบ้านเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ค่ะ
พระอาจารย์
นะครับแล้วก็
พระอาจารย์
อ่า
ก๊อตวัดเกาะหงส์
ครับ
แล้วก็
ท่านยังยังอยู่ไหมครับอาจารย์
ยังมีชีวิตอยู่ครับ
ยังมีชีวิตอยู่อยู่ที่ไหนครับ
จังหวัดนครสวรรค์นะครับวัดเกาะ
นครสวรรค์
ค่ะ
หงส์
วัดเกาะอก
เกาะหงส์
เกาะหงส์วัดเกาะหงส์นะครับเชื่อว่าใครอยู่ในพื้นที่นะฮะนครสวรรค์
ครับ
ก็น่าจะรู้จัก
อย่าไปกันเยอะนะครับถ้าไปกันเยอะท่านจะ
ค่ะ
โกรธอาจารย์
แต่ถ้าอายุไม่ยืน
อ๋อคือต้องบอกว่าปัจจุบันด้วยอ่าอายุวัยของท่านก็ค่อนข้างเยอะ
อืม
ครับแต่เขา
นะครับแต่ว่าท่านเนี่ยอยากได้คนสืบทอดขออนุญาตเล่าแทนนะอาจารย์นะ
ครับผม
เอ่ออยากได้คนสืบทอดแล้วก็วิศาสตร์เนี้ยจริงๆมันมันเป็นเรื่องของ ศาสตร์ที่มีมาโบราณละของอะไรนะอาจารย์ฤาษีตาไฟใช่ไหม
ครับผม
อ่านี่จำได้นะจำได้นะครับแล้วก็
ความจำดี
เรียกได้ว่า ถ่ายทอดกันมาเป็นเป็นร้อยเป็นพันปีแล้วล่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็อ่าอาจารย์พระอาจารย์ท่านก็เหมือนได้รับการถ่ายทอดมาแล้วก็รักษาคนมาหลายสิบปี วันดีคืนดีท่านก็รู้ว่าท่านแก่แก่ขึ้นคุณผู้ชมแล้วก็อยากที่จะถ่ายทอดก็หาลูกศิษย์หาไม่เจอสุดท้ายก็มาเจออาจารย์อ้นของเรานะฮะเห็นว่าถ่ายทอดให้แบบไม่มีกั๊กเลยนะ
ครับตอนแรกเขาจะสอนให้แก่พระ
อืม
เสร็จแล้ว พระไม่มาเรียน
อืม
ก็เลยโมโหวันนั้นผมไปดวงดีเลย
ค่ะ
ต้องบอกว่า
ก็เลยสอนให้ไปจังหวะ
พระท่าน องค์ท่านอื่นๆอาจจะไม่ไม่มีความชำนาญอะไรอย่าง
ไม่ ไม่ไม่เรียนกัน
จะเรียกว่าเป็นดวง
นี้
มัน
ชะตาพอดีเลย
มันมัน มันเพลียแล้วก็มัน
อืม
มันร้อนก็เลยไม่มีใครเรียน
อืม
ค่ะ
ก็เลยโมโหวันผมไปดวงดีท่านเลยสอน
อืม
แล้วผมก็เรียนกับหลายอาจารย์นะครับ
ครับ แล้วตอนอาจารย์
คารวะหลายอาจารย์
เรียนแรกๆเนี่ย
หกอาจารย์ด้วยกัน
เหยียบไปเนี่ย <laughs> ยังไงครับวันแรกๆมันมันร้อนไหม
ร้อนครับ
ก็ร้อนนะ
แต่เราก็ภาวนาว่า เออเมตตาเมตตาอยากให้คนไข้หาย
อืม
ค่ะ
คืออาจจะต้องมีวิธีในการในการเหยียบด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็คาถาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเพราะว่า เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของมงคลเป็นเรื่องของ
ใช้ ใช้คาถาของ
ศรัทธา
หลวงพ่อ เอ่อ อะไร หลวงพ่อโอภาสี
อ่า อาจารย์หลายองค์อาจารย์ต้องนึกชื่อนิดนึงใช่ไหม
ครับหลวงพ่อโอภาสีนะครับ
ครับ
ก็เรียนมาหกอาจารย์ก็เลยต้องหลวงพ่อโอภาสีก็เขาเรียกว่า
อืม
อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัตวีคงคาพระภุมมะเทวาคมามิหัง
นี่คือที่ต้องท่องไว้เหรอะคะ
ครับท่อง
ที่ท่องอยู่
ท่อง เวลาย่ำเราก็ต้องภาว ภาวนาคาถาดับพิษไฟว่าขอให้พิษมันหายไปโอมอัคคีมรณีสวาหะสวาหาย
อืม
แล้วก็ เราทำยังไงเพื่อให้คนไข้หายอย่างนี้นะครับ
อืมซึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ให้หลวงพ่อท่านช่วยด้วย
ต้องใช้สมาธิค่อนข้างเยอะ ทีเดียว
ค่ะ
เพราะว่าไม่นั้นคือเรา แต่สมุนไพรมันก็จะช่วยเซฟเท้าด้วย
อืมอืมคือหลายอย่างช่วยกันแหละอ่ะก็ต้องยอมรับว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เป็นเรื่องของ
นะครับ ครับผม
เวทมนต์พ่อมดหมอผีเราเป็นเรื่องของศาสตร์ของไทยจริงๆแล้วก็อ่าวิชาของไทยเราที่มันมีการถ่ายทอดมาเป็นร้อยเป็นพันปีมันก็
เป็นวิทยาศาสตร์นะครับว่า
ค่ะ
มีสมุนไพร
อืมก็จะมี
แล้วก็ มีสมาธิ
อ่าเป็นเรื่องของวิชาครูบาอาจารย์เท่านั้นเอง
นะคะ ถามแขกรับเชิญบ้างดีกว่านิ่งเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้
ร้อนไหม
อ๋ออ๋อไม่ได้ไม่ไม่ก็ร้อนเท่าไหร่
ไม่ร้อนนะคะมันจะเป็นความรู้สึกยังไงคะอุ่นๆหรือยังไง
ร้อนนิดนึงไหม
อุ่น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 
อุ่น
ค่ะสบายอยู่เนาะ
อุ่นๆและสบายไหม
ก็สบายดีครับ
ค่ะ
สบายดีนะฮะ ไม่ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บครับ
เลย อย่าคุณหมอแกล้งเตรียมหรือเปล่า ไม่มีนะ
ค่ะ
ไม่มี
แล้วมารู้จักคุณหมออ้นได้ไงคะถึงมารักษากับคุณหมออ้น
<laughs>
ก็ผมดูทางยูทูบครับ
ค่ะ
อืม
นะคะ
ไป search ยังไงถึงเจอคุณหมออ้นฮะ YouTube เนี่ย
อะไรครับ
หมายถึง search ยังไงถึงมาเจอคุณหมออ้นได้ใน YouTube
ก็รักษาโรคอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรเนี่ย
อ๋อ
อืมเหมือนเจอก็เข้ามาดู
ครับ ครับ
ค่ะแล้วพอมารักษาคุณหมออ้นแล้วดีขึ้นไหมคะ
เป็น
ก็ดีขึ้นครับ
ค่ะดี
แตกต่างกับแพทย์แผนปัจจุบันไหม
มันก็คนละอย่างกันนะครับ
ค่ะ
แพทย์แผนปัจจุบันเขา
เขาก็จะมีวิธีการรักษาที่แตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าวิธีของคุณหมออ้นคือมันแบบเป็นธรรมชาติด้วยเนาะแล้วก็ถ้าทางเวลาไปตอกเส้นน่าจะสบายอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ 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 ครับ
<laughs> ในในส่วนของเอ่อคนที่เป็นอัมพฤกษ์อะครับเวลาเวลาตอกเส้นเหมือนคนทั่วไปบางทีจะมีมีเจ็บมีสบายมีผ่อนคลาย
<laughs> ค่ะ
ครับ
ในในอาการของคนที่เป็นโรคอัมพฤกษ์มันมันรู้สึกสบายรู้สึกผ่อนคลายหรือเจ็บอะไรบ้างด้วยไหมครับรู้สึกเหมือนกันไหม
ก็มีส่วนนะครับ ก็มีทั้งเจ็บด้วย
ค่ะ
ทั้งตอกแล้วอย่างแบบบางครั้ง
อืม
ก็เจ็บ บางครั้งก็สบาย
ก็แสดงว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะมีการอ่าควบคุมขยับใช้กล้ามเนื้อได้อย่างยากลำบากแต่ในส่วนความรู้สึก
ค่ะ
ครับ
มันอยู่ครบ
อยู่ครบครับ
อืม
อืม
นะคะอ่าตอนนี้
อ่ะลองพลิกตะแคงอีกด้านหนึ่งนะครับ
นอนตะแคงอีกข้างหนึ่งเป็นอย่างนี้เหรอครับคุณหมอ
ครับผม
หมายถึงนอน
อ่าขาขาตรงๆก็ได้
นอนคว่ำหรือเปล่าไม่ใช่นะ
นอนได้ครับได้ ขายังไงก็ได้เอาเอาวางไว้เลยครับ
อ๋อแบบ แบบนี้
เอาวางไว้เลยก็ได้ครับ
เอาขาวางไว้
เอาเอาขาขาข้างนี้วางไว้ด้านหน้าก็ได้ครับขาข้างข้างนี้ข้างอ่าอย่างนั้นครับ
เพราะว่าจะต่ออีกข้างอะค่ะ
จะย่ำ
<laughs> ย่ำข้างด้านหลัง
ด้านหลัง
ครับด้านหลัง
คุณหมอทำอะไรครับ
เทน้ำนิดหนึ่ง
<laughs> อ๋อให้สมุนไพรมีความชุ่มนิดนึงใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้น้ำก็จะรวมกับน้ำมันหน่อย
อืม
อืม
ค่ะ
มันก็จะมีเสียงขึ้นมา
นิดนึงนะฮะฟูเราไม่ได้ทอดไข่เจียวอะไรกันอยู่นะครับคุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิด
อย่าง โรคอัมพฤกษ์เนี่ยค่ะคือต้องมาทำการรักษาบ่อยขนาดไหนแล้วจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดตอนไหนอะคะคุณหมอ
คุณผู้พันเข้ามาก็ดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
ครับ
มาหลายครั้งแล้วครับ
อ๋อ
ครั้งเดียวก็ดีขึ้นแล้ว
อืม
ค่ะครั้งแรกก็เห็นผลแล้ว
ครับ ครับ
อืม
ผู้พันรู้สึกมาหาหมอแล้วดีขึ้นหรือเปล่าครับ
ดี
รู้สึกมาหาคุณหมอแล้วอาการดีกว่าแต่ก่อนไหมครับ
ดีกว่า
มามาประมาณกี่ครั้งแล้วอะคะ
ดีกว่า
ผมว่าสี่ครั้งครับ
สี่ครั้งแล
สี่ครั้ง
้ว
ครับ
แล้ว
การเดินคล่องขึ้นเดี๋ยวรักษาเสร็จแล้วให้เดินดูว่า
ค่ะ
ดีขึ้นไหม
อืม
อืม
นะครับ
อย่างนี้ต้องมารักษาถึงเมื่อไหร่อะคะคุณหมอถึงจะแบบ หายดี
ก็ต้องใช้เวลาหลายหลายเดือนหน่อย
หลายเดือน
หลายเดือนหน่อยอ่าครับ
แต่อาการท่านก็ดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
แล้ว
อืม
เดินได้นะครับเนี่ยผู้พันเนี่ย
อืม
ครับ
เห็นแล้ว
คือตอนนี้เริ่ม
เดิน
เดินเห็นแล้วเดินโอเคเลยอะค่ะ
เดินได้ละ ก่อนก่อนหน้านี้พี่ปังเดินได้เดินเหินเป็นยังไงบ้างครับก่อนหน้าที่ที่จะมารักษากับคุณหมอครับ
ก็ เดินก็ มันค่อนข้างที่จะแบบว่า มี ไอ้
ยากหน่อย
ยากนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
แล้วก็
มันจะไม่ค่อยถนัดแต่ว่านี่คือเหมือนเดินคล่องขึ้นเลยนะคะ
ครับ ครับ
ครับแต่นี้เหลือมือ เดี๋ยวจะมาทำให้มือหายเป็น
ครับ
อืม
ปกติก็เหลือแต่มืออย่างเดียว
ตอนนี้มือ
อ่าอ่า
ตอนนี้
ที่ยังมีปัญหายังขยับไม่ค่อยได
กำได้ไหมครับมือ้ กำได้ไหมลองกำดูอืม
อันนี้
กำได้
เออนะคะอ่า
อ่า
อ่า
อาจจะพอได้เล็กน้อย
แต่
ค่ะ
นะฮะเล็กน้อย
กำได้แต่ว่ายังยังแบไม่ได้แบเอง
ค่ะ
อ่า
ได้ไหมครับอ่า
อ่าก็
อ่า
อ่ายังยัง
จะก็ก็
เป็นแบบนี้
ก็แบได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าคุณหมอนอกจากย่ำขางแล้วจะมาประสานในส่วนของการตอกเส้นเข้าไปด้วยแล้วก็จะเหมือนสาธิตการรักษาในช่วงมือใช่ไหมคุณหมอใน
ครับผม
ตรงมือเนี่ยจะใช้เป็นการตอกเส้นใช่ไหมคะคุณหมอ
ช่วงมือด้วย
ครับมือกับหลัง
อ่า
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าว่าจะเป็นยังไงแต่เดี๋ยวตอนนี้ไปพักสักครู่ครับ